ต้อนรับเข้าสู่ช่องแพนด้างับงับ ซึ่งในวันนี้ตอนนี้ EP ที่ สาม live stream live stream นะครับ Hay Day เดี๋ยวเราก็ทำของเสร็จแล้วก็ไปแล้วอืมช้า อ่ะหนึ่งนาทีสองนาทีพอ สองนาทีพอนะครับเพื่อนๆสองนาทีพอนะครับ เราขี้เกียจแล้วละสองนาทีพอนะครับ ขอเวลาสองนาทีพอ ขอเวลาสองนาทีพอครับ อืมใกล้จะใกล้จะปิดคลิปแล้วครับ อีกแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ถึงไหมอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ปิดคลิปแล้วครับ มารถรอรถมา รถมาปุ๊บส่งตังปุ๊บเสร็จเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่พบสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะเพื่อนๆ แล้วเจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ